สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ วันนี้จะมาอัปเดตสูตรที่เดินครับ ส่วนสูตรไม่เดินเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตทีหลังครับ แล้วมาทำนายว่ามันจะมีสิทธิ์มาต่อหรือไม่ถ้าท่านอยากจะรู้นะครับ ส่วนคนที่บอกว่าโพสต์มาเยอะๆแล้วค่อยเอาสูตรอะไรมาโชว์แบบนี้มันมันก็ใช่นะแต่ว่าเอามาให้ดูว่าสมควรจะตามหรือไม่ครับ เพราะว่ากองสลากเขายังไม่ได้ตั้งวงล้อสำหรับหมุนลูกบอลเลย แต่อาจารย์บางอาจคำนวณล่วงหน้าแล้ว มันเป็นเหมือนงวดที่ผ่านผ่านมาทุกงวดนะครับ บางอาจคำนวณก่อนที่เขาจะจับฉลากกัน ถ้าโทรกริ้งกริ้งไปหาผอ.นี่ก็คงจะไม่รู้เหมือนอาจารย์นะครับ ว่าเลขจะออกอะไรใช่ไหมครับหรือท่านจะลองโทรไปถามดูเผื่อท่านจะให้ข้อมูลสูตรมาให้สักสูตรหนึ่งโทรไปเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ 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 แล้วก็ ศูนย์ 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 อ้าวโทรไม่ติดครับ โอเคนะครับ ขำๆเล่นๆครับ วันนี้จะมาอัปเดตอีกสูตรหนึ่งครับ อยากดูไหมครับ ถ้าอยากดูก็รอนะครับ ถ้าไม่อยากดูก็ไปกินเลี้ยงก่อนก็ได้ครับ ที่นี่จะอยู่เป็นเพื่อนท่านนะครับ ท่านมีเพื่อนหรือเปล่าที่กินเลี้ยงปีใหม่นี้ ถ้าท่านไม่มีอ่าช่องนี้อาจารย์แอ๊ดคารามายขอเป็นเพื่อนท่านนะกอดคอกับท่านคิดหวย จนกว่าจะถึงงวดต่อไปแล้วเราก็มาว่ากันใหม่ว่าจะคบกันอยู่หรือเปล่า <laughs> นะครับ ถ้าคอเดียวกันก็อยู่เป็นเพื่อนกันได้ครับ มาฟังอาจารย์บรรยาย หรือพูดไปเรื่อยเปื่อย แต่อาจจะมีสาระก็ได้นะครับ อาจจะมีสาระบ้างนิดหน่อยอ่าแล้วก็สูตรทุกสูตรนะครับ อย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้นี่ยังเขียนไม่หมดเลยหมึกหมดซะก่อนเดี๋ยวรอให้มันเยิ้มมาใหม่ก็มาเขียนนะข้อมูลที่เอาไปใช้เนี่ยต้องยอมรับความเสี่ยงเอาเองเนี่ยที่ที่จะเขียนต่อนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ถูกทุกสูตรหรอกนะ ถ้าถูกทุกสูตรอาจารย์บินไป ต่างประเทศ ไปนอน พึ่งหิมะตากลม ประเทศต่างๆไอ้สบายใจไปแล้วครับ ฮะ ไปประเทศที่ไม่มีโควิดนะครับสบายสบายไปนั่งคิดรวยที่นั่น อาจารย์ทำไม่ได้แบบนั้นครับแล้วก็ที่มาโพสต์สูตรหวยนี่ก็ไม่ได้รู้จริงมากครับ ก็พอจะ รู้สูตรหวยบ้างนิดหน่อยครับไม่ได้เก่ง นะครับอ้อเดี๋ยวสำหรับท่านที่ จะสมัครสมาชิกนะครับบอกว่าหาปุ่มสมัครไม่เจอ ท่านก็เปิด มือถือของท่านก็คลิกไปที่วิดีโอที่ท่านดูปัจจุบันนะดูงวดไหนก็ได้ครับแล้วก็ใต้ชื่ออาจารย์แอ๊ดคารามายเนี่ยมันจะมีปุ่มสมัครอยู่นะครับ ท่านจะต้องเห็นนะปุ่มสมัครที่จะสมัครมาดูข้อมูลมาอุดหนุนทางช่องนะครับ อาจารย์ไม่ได้บังคับนะครับแต่ว่าทาง YouTube ก็ให้โอกาส แล้วก็แบ่งสรรปันส่วนเปอร์เซ็นต์ไปกับทางเจ้าของแพลตฟอร์มกันนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือกันครับ มีโฆษณาอยู่ได้ทุกแพลตฟอร์มครับทุกๆสิ่งที่ทำขึ้นมานะครับก็ต้องใช้ครับ โอเคครับเรามาเข้าเรื่องดีกว่านะครับบางท่านเปิดหนีไปไหนตอนไหนแล้วไม่ เรามาอัปเดตกันครับสูตรนี่นะอ่า เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ไปไหนแล้วล่ะเนี่ยไปกับเก้าแล้วอะไรมันหกมา อ๋อ นี่ไงอ่ะ ครับนี่คือสูตรที่อัปเดตแล้วครับอาจารย์อัปเดตให้แล้วนะ ก็ที่แล้วเราทำไปตรงนี้นะแล้วก็ ที่มันจางๆที่ที่อาจารย์ทำตรงนี้นี่ก็ลงข้อมูลอัปเดตให้ท่านใหม่ครับ สูตรที่เข้าเมื่อที่แล้วนี่ เด่นไปกับเก้าครับสูตรนี้เพราะฉะนั้น ก็อย่างที่เห็นนะครับอ่า ตรงนี้ครับตรงนี้เออนี่ที่อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยไปกับเก้านะไอ้ตรงนี้ก็ว่างเปล่านะคือว่าสามสิบธันวานะครับ ตอนนี้มาอัปเดตใหม่แล้วก็เป็น นี่ไงครับอัปเดตแล้วพอแต่แล้วก็ถูกแปดแล้วก็ออกศูนย์หกแปดเห็นไหมครับ อาจารย์ไม่รู้จริงๆว่าหัวจะออกอะไรแต่ว่าทำนาจะเดินไปกับเก้านะสูตรนี้ไอ้สูตรอื่นผิดก็ช่างมันครับอย่าไปเอา อย่าไปคบคนผิดนะครับผิดพานไปหา ไม่ดีครับ เอาเอาสูตรที่ถูกนี่แหละคบกับสูตรที่ถูกวันนี้อัปเดตให้แล้วครับ ลองคบอีกสักงวดครับถ้าไม่ดีก็เลิกคบสูตรนี้นะ งวดนี้เด่นห้ากับหกนะครับอาจารย์ทำให้แล้วนะ หรือท่านจะไปทำเองก็ได้ตั้งข้อมูลไว้เนี่ยวิธีทำ ก็มีอยู่แล้วนะครับ วิธีทำก็มีอยู่แล้วนะ นะวันนี้เด่นกับหกกับงวดสิบเจ็ดมกราหกห้าครับ ทุกปีมันจะออกวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมครับปีนี้ก็น่าจะใช่นะครับถ้าออกสิบหกก็ขออภัยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่อัปเดตแบบนี้นะครับ นี่คือข้อมูลที่อัปเดตแล้วครับ ดูกันได้เต็มตานะครับผม วันนี้เด่นห้ากับหกนะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อก็กลับไปดูวิดีโอเก่านะครับที่อาจารย์ โพสต์ไว้แล้วนะครับ นี่คือไทยลอตเตอรี่ครับสิบเจ็ดมกราคมหกห้า อ่างวดที่แล้วเด่นแปดกับเก้านะครับแปดกับเก้า วันนี้ห้ากับหก วิธีการทำก็เอารางวัลที่หนึ่งมาวางไว้แล้วออก แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดใช่ไหมออกสองล่างก็สามหก เลขหน้าสองตัวก็สามตัวครั้งหนึ่งครั้งสองก็ห้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ห้าสี่เจ็ดสี่หนึ่งเก้า ประมาณนี้ครับ อาจารย์ใช้ขาตั้งกล้อง บางทีมันจะโยกเยกหน่อยครับ วันนี้เด่นห้ากับหกนะครับ กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หวยกินท่านเดือดร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่จริงอย่าเล่นหวยเลยครับตั้งใจทำมาหากิน แต่ถ้ายังรักสนุกอยากได้เงิน จากคนอื่นทีละเยอะๆลงทุนน้อยก็ เข้ามาเลยครับที่นี่ จะตอบสนองท่านได้ทุกสูตรทุกแบบครับ ทุกสูตรทุกแบบ เป็นช่องที่รวบรวมข้อมูลหวยที่เยอะที่สุดในโลกนะครับ ไม่ใช่ขี้โม้ครับแต่พยายามจะทำให้ได้ครับเพราะว่าลองไปดูที่ประเทศอื่นก็ไม่มีสูตรหวยแบบเราเราก็ฮ่าฮ่ามีแต่ประเทศไทยเท่านั้นครับ ประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของชาวหวยฮ่าฮ่าครับผม ท่านที่โดนกินงวดที่แล้วก็ไม่ต้องเสียใจครับเก็บความแค้นเอาไว้ ถล่มงวดหน้าหรืองวดต่อๆไป อาจารย์ไม่ได้มีความสามารถไม่ได้มีความรู้ในเรื่อง การจับหวยเป็นคู่ๆที่จะถูกทุกงวดนะครับโปรดจำไว้ ให้ดีนะครับ จำไว้ให้ดีนะครับอาจารย์เป็นแค่การคำนวณสูตร ที่พอจะใกล้เคียงกันบ้างครับ นะครับ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับเจ้ามือก็ก็ต่อสู้ ก็ก็หาทุกวิถีทางที่จะหลบเลี่ยงที่จะอั้นเราไม่ให้เราถูก ก็จะกินเราอย่างเดียวนะครับจำไว้ให้ดีครับ เพราะฉะนั้นจงตั้งสติอย่างแน่วแน่ อย่ามา กังวลกังขาหรืออย่ามาแบบ อคติกับอาจารย์นะครับ อาจารย์ให้ฟรีตรงนี้ แต่ถ้าท่านอยากจะสมัคร เป็นสมาชิกก็นั่นแหละตามนั้นครับ กดที่ปุ่มสมัครนะครับ ก็ถือว่า น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่าก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าอาจารย์ก็จะโพสต์สูตรให้ อย่างเยอะที่สุด บางสูตรที่ไม่ได้โพสต์ก็อาจจะไม่ว่างหรือว่าอาจจะเป็นความลับสุดยอดต้องมีไว้บ้างใช่ไหมครับ อย่างน้อยก็ต้องเหลือกางเกงในไว้สักตัวเลยน่าใช่ไหมครับ ไม่ใช่เปิดเผยเห็นหมดใช่ไหมครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เป็นเพื่อนคิดหวยกันต่อนะครับ ปีใหม่นี้ก็ไปเที่ยวกันแต่เราก็อยู่หน้าจอ คิดหวยครับคิดสูตร ต่อต่อไปด้วย ที่อาจารย์ไม่อัปเดตนะหรืออัปเดตแล้ว หรือท่านคิดไปก่อนแล้วอาจารย์มาอัปเดตทีหลังว่าเลขตรงกันหรือไม่ครับ สวัสดีครับ